ท่านผู้ชมครับสุดพีคนะครับเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาปรากฏว่าพี่กิตติ สิงหาปัดนะครับจากรายการข่าวสามมิติ ได้ ไลฟ์นะครับในเพจก่อนหน้านี้ก็โพสต์ในบ้าน X ด้วยว่าทราบเหตุผลแล้วว่าทำไมถึงไม่ปรากฏข้อมูลไม่ปรากฏชื่อ หรือ พูดง่ายๆว่าทำไมต้องไปใช้ชื่อคนอื่น ของหลวงพ่ออลงกต นะครับที่สุดแล้วพี่กิติอธิบายแบบนี้นะครับบอกว่า กรณีที่คุณเกรียงไกร เพ็ชรแก้วหรือว่าคือหลวงพ่ออลงกตทำไมท่านไม่เคยใช้ชื่อชื่อนี้เลย นะครับพี่กิติบอกว่าคนไทยเนี่ยถ้าจะเปลี่ยนชื่อมันมีสัก สองสาม เหตุผลเท่านั้นแหละหนึ่งคือหนีคดีกับสองพระทัก นะครับแต่กรณีพระอลงกตเนี่ยไม่ใช่สองเหตุผลนี้ฮะ นะครับ ไม่ใช่สองเหตุผลนี้ แต่ข้อมูลที่พี่กิติบอกว่าได้ยืนยันรับทราบมาอย่างชัดเจนก็คือ พระอลงกตท่านไม่ได้เคยผ่านการเกณฑ์ทหารครับ นี่ครับ พี่กิติบอกต่อว่า มีหลักฐานชัดเจนนะ ยืนยันว่าตั้งแต่เรียนมาตั้งแต่เด็กเป็นต้นมา เรียนจนเข้ามัธยมนะครับแล้วก็ อายุสิบเจ็ดปี เริ่มขึ้นทะเบียนกองเกินหากองเกินและพออายุยี่สิบเอ็ดปีเนี่ยนะครับต้องเข้ารับการเกณฑ์ทหารของชายไทยถูกไหม พี่กิติบอกว่าหลักฐานที่ได้มาจากการตรวจสอบนะครับ ยืนยันว่า คุณเกรียงไกร เพ็ชรแก้วหรือก็คือชื่อแรกของหลวงพ่ออลงกตนั้น ไม่เคยเข้ารับการเกณฑ์ทหารแต่อย่างใด นะครับไม่ปรากฏชื่อเกรียงไกร เพ็ชรแก้วเข้ารับการเกณฑ์ทหารตามกฎหมายไทย นะครับยืนยันว่ามีหนังสือเรียกไปแล้ว แต่ไม่มีการมาปรากฏตัว นะครับ แล้วนี่คือเหตุผลสรุปสั้นๆที่พี่กิติสืบค้นและตรวจสอบมาว่าเหตุใดล่ะจึงไม่ปรากฏชื่อเกรียงไกร เพ็ชรแก้วอยู่ในสารบบอะไรเลยฮะ โอ้โหเนี่ยครับ จนกระทั่ง เสร็จสิ้นภาระทางการทหารเรียบร้อยเนี่ย ก็เลยมาใช้ชื่ออื่นพี่กิติยืนยันว่ามีการพูดคุยแหล่งข่าวทหารมาอย่างชัดเจน นะครับ โอ้เดี๋ยวรอติดตาม เรื่องใหญ่ต่อไปครับ